ลิซ่า BLACKPINK โดนตัดต่อภาพ กลายเป็นประเด็นดราม่าเลย หลังจากมีการแชร์ภาพตัดต่อนักร้องไอดอลสาวชื่อดังอย่างลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่าลลิสามโนบาล ออกมาในโลกออนไลน์ สร้างความเข้าใจผิดทำให้หลายคนคิดว่าเป็นลิซ่า และเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ไปอย่างแพร่หลาย โดยเป็นภาพที่ตัดต่อใบหน้าของลิซ่าเข้ากับเสื้อเปิดไหล่จนแทบจะเห็นร่องอก ซึ่งเรื่องนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า ความผิดแบบนี้ทางค่าย วาย จี ต้นสังกัดของลิซ่าสามารถฟ้องได้เลยนะ โดยเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า ตัดต่อรูปโดยไม่ได้รับอนุญาต โทษจำคุก สาม ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท เพิ่มได้อีกหลายข้อหา ถ้าเกิดทางค่ายเขาจะฟ้อง แฟนคลับเขาเยอะ เอามาทำแบบนี้แย่เลย นำภาพนี้ไปให้กฎหมายทาง วาย จี ส่งเรื่องฟ้องเอาผิดเลยครับ บ้าและไหลลิซ่าไม่ใช่ทรงนี้ คนตัดต่อภาพน่าจะโดนฟ้องเล่นๆสักล้านสองล้านเนาะ น้องเขาภาพพจน์ดีมาตลอด เอามาทำให้คนบางกลุ่มวิจารณ์เล่นไม่น่ารักเลยนะคะ ตัดต่อรอยที่คอไม่เนียบเลย ไปหัดมาใหม่ นั่นเสียใจหายหมดเลย มันไม่ใช่น้องแน่นอน น้องลิซ่าเธอเป็นเด็กเรียบร้อย น่ารักแค่ไหน โลกรับรู้ครับ คนทำนี่ก็ช่างกระไร ทำไมไม่ให้เกียรติน้องบ้างเลย นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยด้วยว่าต้นฉบับของภาพนี้ก็คืออลิซาไวเลต ยูทูบเบอร์ชื่อดังของชาวอเมริกานั่นเอง งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาวิจารณ์กันสนั่นเลย ซึ่งหลายคนก็ไม่โอเคมากๆ และเตรียมที่จะส่งเรื่องไปให้ทางค่ายจัดการฟ้องคนที่ทำแล้วด้วย ยังไงก็อย่าหาทำเด็ดขาด เพราะภาพลักษณ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับศิลปิน และอาจจะทำให้กระทบกับงานและแบรนด์ที่น้องเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย